สวัสดีครับคุณผู้ชมเมนูนี้จะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับวันนี้ไม่รู้จะกินอะไรดีนะครับมีความรู้สึกเบื่อๆนะครับจะกินอะไรก็รู้สึกกินมาหมดแล้วนะครับเลยเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับหลังจากที่เราต้มน้ำซุปกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นนะครับเส้นก๋วยเตี๋ยวเราลวกกันเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นก้อนนิดนึงนะครับเราต้มเขย่ามักเขย่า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 นะครับเพื่อให้เส้นเขาแตกนะครับนะครับเคี่ยวๆไปนะครับลองอร่อยแน่นอนครับวันนี้ครับเป็นเมนูไก่นะครับเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับในขณะที่น้ำเดือดพลั่นๆนะครับหอมกลิ่นมะนาวโชยมาเตะจมูกทีเดียวครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมใส่มะนาวทั้งเปลือกนะครับโดยเอามะนาวมาหั่นชิ้นเล็กๆปนกับกระเทียมนะครับและเคี่ยวไปนะในส่วนเขียวๆที่ท่านมองเห็นนั่นนะครับอันนั้นคือพริกกะเหรี่ยงนะครับพริกกะเหรี่ยงหรือพริกเขานะครับเคี่ยวกันได้ที่แล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงประเภทต้นหอมหรือว่าถั่วงอกอะไรต่างๆเข้าไปนะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มยำที่เข้มข้นที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเนื้อไก่ผมเนี่ยหั่นแล้วก็เคี่ยวไปพร้อมกับกระเทียมแล้วก็เคี่ยวไปพร้อมกับเปลือกมะนาวแล้วก็กับพริกนะครับเคี่ยวกันไปนานๆนะครับตอนนี้ก็เปื่อยเนื้อเข้มข้นกันทีเดียวแต่เส้นก็เละนิดนึงนะครับแต่อร่อยครับกินง่ายครับเส้นมันนุ่มเหมือนกันนะครับกินง่ายนะครับเพราะว่ามันจะได้ทำให้เรากินง่ายเคี้ยวง่ายแล้วก็อื้อหือเข้ากับบรรยากาศอืมหอมกลิ่นมะนาวนะครับคุณผู้ชมอื้อหือมาครับคุณผู้ชมครับก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ